กรอบๆ กรอบนอกนุ่มใน
ถามคนกิน คนกินวัน
นี่มันต้องใช้มีด
ดู หกหมด เอาแกลื้อตรงนั้น แกไม่อยู่อะ รถแก แม่นี่แกอยู่นี่ สวัสดีครับ ปี้หนาน ผมปี้หนานบ้านทุ่งครับ วันนี้มาแอ่วหาอาครับ ตี้อำเภอแกลง จังหวัดระยองเนาะ มาแอ่วกิ๋นทุเรียนครับ วันนี้ก็เลยได้ซื้อขนม ขนมโก๋ไข่กับเค้กกล้วยหอมมาฝากอา เดี๋ยวไปแอ่วหาอากั๋น วันนี้ จื้ออาแหวงครับ
วันนั้นพาไปบ้านเก่ง
ของฝาก ขนม
ของฝาก
ซื้อมาฝาก
ขอบคุณครับ
ขนมโก๋ไข่ สวัสดีครับ ผมปี้หนานบ้านทุ่งครับ วันนี้มาแอ่วสวนทุเรียน มาแอ่วหาอาครับ อาแหวงอยู่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง อาแหวงไปไหนวันนี้
สวนทุเรียน
ไปแอ่วสวนทุเรียนครับ มาหลายคนเลยวันนี้ มา พาน้ามาตวย มาสี่คน มีสวนทุเรียนไหนบ้าง มากินทุเรียนฟรีป่ะ
กินทุเรียนฟรีในสวน
ตอนนี้อยู่ตางเข้าสวนครับ
สวยงามนะ
เนาะ มันมีแต่เขาเนาะ
นี่ปลูกบ้าน
อันนี้ปลูกอย่างนะ ทุเรียนเหมือนกันเนาะ
เนี่ย เริ่มต้นทุเรียนอะ
เออ มันต้องมีสปริงเกอร์ตลอดอะ
มันต้องขึ้น
นี่เขาเริ่ม
อ๋อ มันต้องขึ้น
กำลังจะขึ้นสวนทุเรียนครับ นี่เขาต่อกำลัง
ไม่ได้ แต่อย่าให้แช่น้ำ
กำลังจะต่อสปริงเกอร์ เขาขึ้นแปลงอยู่ครับ
เพราะเราไปปลูกบ้านมันไม่ขึ้น เราทำไม่ถูก
ทำไม่ถูก
มันต้องมี เออ มีสูตร
รองพื้นต้องมีสารของเขาด้วยต่างหาก สารรองพื้น
เขากำลังจะเตรียมปลูกทุเรียนครับ
ถ้าไม่ใช่อาชีพ
สองข้างทางนี่มีแต่สวนผลไม้ทั้งนั้นเลย
ซื้อไปทีไรก็ตายหมด
เงาะ มังคุด
เราปลูก
ทุเรียน
มีอยู่ต้นหนึ่งบ้าน
ลองกอง
ท่วมหัวแล้ว
อันนี้มากับโชเฟอร์ ไปลง
เดินเหรอ
เอา มันไม่ใช่แคบนี่หว่า สวัสดีครับ วันนี้มาแอ่วสวนครับ พี่น้องครับ
โอ้ย มาทั้งหมดแล้วนี่ หมดไปแล้ว วายซะแล้วนี่ เดี๋ยวลองกล้องเนี่ย
มีแต่สวนทุเรียนวันนี้มา โอ้ สวนทุเรียนดก
ฝนจะตกแล้ว อยู่บนเขา สวัสดีจ้า สวัสดี
สวัสดีครับ
โอ้ย กำลังคาเปอยู่ล่างบาท
ล่างบาท
แล้วมันลื่น
ยายเจ้าของสวน
อันนี้ชะนีหรืออะไร
หมอนค่ะ
อันนี้มันร่วงอ่ะเนี่ย ฮะ อันนี้มันตกบ่าไป
อ๋อ อันนี้ก้านยาว
ลูกเดียวก้านยาว
มันร่วง
ไม่เป็นไร กำแพงเพชรก็กินได้
หอม
หอมแล้วเอาไว้บนกระบะ
มันร่วง
แล้วจะเลี่ยงอะไรล่ะ ผมมาแบบนี้ มาแบบฝนตก
มาเที่ยวสวน
มาเที่ยวสวน
มาเที่ยวหาเที่ยว
ตรงไหนสวนเงาะ
หมอนทองเหรอ
สวนเงาะ
เดี๋ยวขึ้นเลยเนี่ย
มีต้นเดียวนี่แหละ นอกนั้นทำ
อันนี้หมอนทองว่ะ
แล้ว
ก้านยาว
ก้านยาว อันนี้อ่ะ
อันนั้นชะนี
อันนี้ชะนีครับ
เดี๋ยวจะแกะให้กิน นี่ หมอนอยู่นี่
อันนี้หมอนทอง
ยังดิบอยู่ อ่ะ ทายไป ทายลูกใหญ่ไม่ใช่ทายลูกจิ้วหลิว
<laughs>
เอาทายก้านยาวยังอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวปัดหน่อยๆ ไม่ทาย แหม อ๋อ ลุงว่าหล่นทั้งตึบอ่ะเนี่ย กระแตหล่นมาทำไมวะเนี่ย ยังไม่ต้องมีลูกเดียว ลุงทำไมมี
ก้านยาว เดี๋ยวยายครับ
ก้านไม่ยาวแล้ว เพราะมันหล่นก็แล้ว ไม่ได้ตัด เหลือท่อนเดียว โอ้ย อันนั้นมันเป็นลางสาด มันไม่ดี
วันนี้มาเที่ยวสวนยาย ยายอะไรครับ ยายชื่ออะไรครับ
ยายเทียม ยายเทียม
ยายเทียม อยู่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองหรือว่าอำเภอแกลง
อำเภอเมือง อำเภอเมือง อ่ะ เดี๋ยวตั้งให้มันดี นี่ นี่ปลาขี้ริ้วด้วย
หมูเงาะทานเนี่ย
เดี๋ยวก็ยังซอยไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวให้
ก็เดิน เอาเดิน ทายากันยุงหรือเปล่า ยุง ยุง เดินไปเลย มีหรอก มี ไปดูบ่า ไปดู
ไปดิ ไป
ต้องเดิน
ไป ผมเดินเข้ามาในสวนแล้วครับ
นี่ ไม่ต้องเดินไปไกล นี่ แค่นี้ก็มังคุดไม่ดี
โอ้ สุกหรือยังเนี่ย สุกหรือยังเนาะ น่าจะยังบ่สุกครับ เขียวๆ อยู่ นี่สวนมังคุด มันก็ยังบ่สุกนะครับ วันนี้ผม ปี้หนานบ้านทุ่งมาแอ่วสวนระยองเนาะ แอ่วสวนผลไม้จังหวัดระยองครับ พอดีวันหยุด วันแม่วันหยุดเนาะ ก็เลยมาแอ่วหาอา มาแอ่วหาอาแหว่ง ก็เลยอาเปิ้นก็เลยปามาแอ่วในสวนของยาย มากินทุเรียนฟรีวันนี้ ก็เลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศแถวสวนเนาะ นี่ครับ หลายร้อยไร่เลย เดี๋ยวมีสวนเงาะ สวนทุเรียน สวนลางสาด ลองกอง เพียบเลย
ยังมีสวยเงาะอีกนะ
ไหนต้นเงาะอยู่ไหน โอ้ มันตกนี่บ่เลยมันเนี่ย มันตกเองเลยบ่ โอ้ แล้วเก็บบ่ มาเก็บบ่
เก็บบ่ได้ แหม เก็บบ่ว่า
แล้วเนี่ยแต่เขาปล่อยมันตกเอง
เออ มันเหมือนตอนสุก
อันนี้มันพอจะได้หมอนทองหรือชะนี ถ้าหมอนทองมันจะ
ตูดแหลม
หมอนทองตูดแหลม
นี่ นี่ หมอนเหมือนกัน หมอนตูดจะแหลม ชะนีตูดจะด้าน ก็เหมือนตูดลิงอะ
มังคุดกำลัง ไอ้ลองกองนั้นมันสุกแล้วยัง
สุกแล้ว เดี๋ยวเก็บ
เดี๋ยวไป ไปจิ้ม นี่อาแหวง
กินทุเรียนเลย หมอนทองครับหมอน
อาแหวงใจดีขนาดเลยวันนี้ พาปี้หนานบ้านทุ่งมากินทุเรียนฟรีต่างหาก ไปแอ่วสวนอีกต่างหาก
ทุเรียนตกแล้ว มาอีกแล้วหมอน
เสียดายครับ อยากจะเอาไปฝากพ่อแม่พี่น้อง อาเจ้าหมู่เจ้าจุง หรือว่า FC กัน ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้กินด้วยกันเนาะ จะได้เอาไปฝากด้วยกัน อุ้ย
อุ้ย หักขาหรือเปล่า
<laughs> นี่
ง้อมแล้วอยู่ปืน
นี่มันตกมัน
มองได้ป่ะได้
อ๋อหมอน
มอง
อ๋อนี่หมอน
เดี๋ยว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 ปัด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 อ๋อขวดเอา ขวดมันเปิด เอามาตรงนี้ก็จะนั่ง
เอาให้สมใจเนาะนะฝ้ายเนาะวันนี้เนาะ
นี่
เก้าอี้เก้าอี้กลาง
มัน งอมอันนี้มันงอม 3 วัน
มันแฉะแล้วเนาะ
กินเลยกินเลยมาถึงสวนแล้ว
มันหล่นนะมัน
มันร่วง
เดี๋ยวดูไม้เดี๋ยวดูไม้
งอมหล่น เดี๋ยวดูไหม
ดูอัน
นี่ดอก ต้นลองกองครับ
เอาไว้กิน
โอ้มันยังบดสุกจ้ะ
เอาไว้กินก็ร้านมาเมื่อวาน
ลังเขียวๆอยู่เลย
ลุงเมื่อวาน M S M S แล้วไปหา
อู้ดกขนาดเลยครับ
จอดไปไหนเป็นเขาเลยไปถึงวังจันทร์ละมั้ง วันเลยมาถึงนี่3 โมงเย็น ไอ้ลุงก็โอ้ผมคิดถึงใจ
แต่ยุงโอ้ยยุงนักขนาดเลย
เขาก็ติด ก็โทรไม่ได้ โทรก็ตัดโทรก็ตัด อยากรอก็ป่าคือ
ต้นนี้ก็ดกดก ลองกอง ดกขนาดเลยต้นนี้มีหลายต้นอยู่ครับในสวนนี้ก็เขาจะปลูกแบบผสมผสานเนาะ ปลูกแบบรวมๆกันไป เป็นสวนผลไม้
นี่มันต้องใช้มีด
โอ้ตกหมด <laughs> ถูกแล้วครับเดี๋ยว โอ้ยดูน้ำครับพี่น้อง โอ้ยยุงนักขนาดเลย เดี๋ยวกันเด้อเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล้องก่อนผมว่าจะตั้งได้หรือเปล่า น่าจะมาย้อนแสงเนาะ หวานขนาดเลย ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ
ไอ้ลิ้นลงเนี่ยแพงสุดนะ อีมาไปไหนอีมา
เน่า ลูกใหญ่ๆหวานๆ หวานขนาดเลยครับ มีออกหวานๆอมเปรี้ยวทุเรียน
ดู
พันธุ์อย่าง
พันลินลงลับแล
พันธุ์ลินลงลับแล
อืม
จากสวนยายเทียม
อย่ามาสั่งซื้อนะกินมาหมดแล้ว
<laughs>
หมู่ 2
ใครฮะเนี่ย
หมู่ 2ตำบลสำนักทองแต่อำเภอเมือง
นะครับ
เมืองระยอง
กรอบกรอบกรอบนอกนุ่มใน
ถามคนกินคนกินบรรยายนั่นนะ
<laughs> นั่งกิน
คนกิน
กินอวดพ่อแม่พี่น้อง FC เลยวันนี้
แล้วก็อีช้าแต่มาระยองเนี่ยกินลงลับแลระยองไม่มี
สวนยายเทียม จังหวัดระยอง
เป็นไงอร่อยไหม
กรอบเลยเนาะ
กินไปคนละครึ่งไงเหมียว
มันมีลูกเดียวอ่ะ
โอ้
สุกจะเป็นเสียงนี่ใช้ดำมีก็ได้บอกเขาอันนี้เอานี่ขวางขวางนี่กินได้ อันนี้สุก
ไหนเราฟังเสียงนี้ยาย
นี่ลอง
นี่สุก
นี่สุก
ให้หนูดู
อ่ะแต่เคาะดิบเลยอันนี้ดิบ
ดิบเสียงนั่น
อ๋อเนี่ย
อันนี้หมอนนี่มันก็เริ่มหลวมแล้วแต่ก็กินห้ามก็พอได้
ห้าม
แต่ปอกยากค่ะยากค่ะ นี่ป้าจะแกะให้กินค่ะชะนีค่ะ
ชะนีอีกแล้ว
เอาหมอนไหมล่ะ
เอาไหนก็ได้ตามใจป้า
ก็นั่นไงหมอนอะไร
ก็มันยังไม่สุกนี่
ทำหามไง
ห้ามมาเหรอ
จ้ะ
แกะยากเอากันยาวดีกว่า
<laughs>
คนแกะมันยากน่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหมอนก็อยากกินหมอน
อันนี้ อะไรเจาะมันเนี่ยน่ะ
นะ
เนี่ย
โอ้หนอน
เน่าไหม
อันนั้นเป็นรูหนอนหนอน
เนาะกลัวมันเน่า อันนี้ก็จบ
เอา
แบบนี้แหละกินดีอ่ะ
ก็แกะให้ดูเนื้อ
ค่ะ
เอาไหมเอาไหม
กลัวหลุดแล้วก็จะไม่สุก
อืม
จะไม่เละ
ต้องเครื่องเออ
อ่ะลอง
กรอบนอกนุ่มใน
น้อยลองน้อย
กรอบนอกนุ่มใน
เขาเรียกว่าดิบ
เขาเรียกว่าดิ
มันดิบ มันต้องเอาไปทอดเนาะ
อืมกำลังกินอยู่
ไปอย่างนี้ทิ้งไว้ 2 วันวันเดียวก็ได้แล้ว
ทิ้งไว้เนี่ยอีกวันเดียว
นิ่มแล้ว
ก็ดีกว่านี้หน่อย
เพราะว่ามันสุก
เพราะมันกำลังกินไง
แล้วแต่ว่าถ้ามันหล่นมันเนี่ย มันยังไม่งอหรอกเพราะหมอนไม่มีการงอ
มัน มะ มันเนี่ย
แต่อย่างเนี้ยแต่ถ้าทิ้งไว้
มัน
วันหนึ่ง 2 วันเนี่ย
เนี่ยคล้ายๆที่ตะพงอ่ะ
มันก็นิ่มละ
อือหือ
คน ของคุณหญิงคุณนายอ่ะซิมซิมอ่ะกรอบนอกนุ่มใน
ขออนุญาตนะครับ
ปอกเสมืองี้เลือดไหลหมดเลยถุงมือก็ไม่อยู่ก็แบบเนี้ย
กรอบนอกนุ่มใน อื ม
นะ
แล้วหมอน่ะน้ำมันนี่
มันนั่นโดนผม
อะไรลูก
ปวดตั้งหลายวัน
เฮ้ย
ไม่ใช่ไรกล้วยแก่แล้วล้วนนะ
กระเทียมครับปอกทุเรียนให้กินวันนี้บุกมาถึงสวนเลย
เฮีย หนึ่งของแม่อันหนึ่ง
พันหลงลับแลจากอุตรดิตถ์
อืม อืม
พันดั้งเดิม
พันดั้งเดิมจากอุตรดิตถ์
อืม
ปอกแบบไม่เก็บมือเลยเนาะ
เจ็บสิ
กำเลยเหรอ
<laughs> ทนเอา
ก็ดูดิ
วันนั้นผมใส่
ชาวสวนก็ต้องทนเนี่ย
วันนั้นผมสวมถุงมือสวมเอา
นะ
ถามอีกนั่นน่ะให้ไปที่เป็นทำไงก็ทำได้ก็เอาไปเออ แต่ก็อยู่คนเดียวก็แกะแค่ตูก็ได้อะ แล้วให้หลานกินมั้งเปล่าในตัว
ในตู้แข็งหมดแล้วยาย
กินแล้วเมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อเขาเป็นก็หายเป็นไอติม
มัน กระป๋อง
ก็ไว้ไอติม
มันหนาเกิน
อืม
มัน ทุเรียน
อือหือ
ถูกยายแต่แข็งเนี่ย ไม่ยายฟันนี่อ่ะ
อืม
อ้าวนี่
พันรับแล
หมอ
กินทุกวันหรือเปล่าถ้าเห็นแล้วก็ไม่กินละ
ตอนนี้เละจริงๆอ่ะไป
เดี๋ยวจะกิน
ว่าหาลุงอ่ะ
นี่ตัว
ไม่ได้มีมันไม่ได้
เอาอย่าง
มาดูไม่ได้ตัวนี้
แย่
ตะกรวด
เนี่ย
ไปป่าไม่รู้เลยนะเจ็บยิง
ได้แล้วแกะให้แล้วเอามา
สงสาร
เร็ว
เร็ว
เอา
อืม
มีเนื้อปืนขึ้นนกก็
เอานี่
ขอบคุณครับ
จะยิงอยู่แล้ว
ดูเดี๋ยวนิดเดียว
เกลียดยิงหรือเปล่า
อันนี้เลย
หวาน หวานมาก
หวานสรุปเมื่อกี้มะเมื่อกี้จุกยังไม่รูดอัน
เมื่อกี้มันแข็ง
ดีแล้วนะ
นี้มันหลวง
อืม คุณยายเทียม
นั่นเลย
เสียดาย
กินไป มีแค่นี้
อืม ขออนุญาต
หากินยาก
FC ครับขออนุญาตครับพี่น้องครับ
อร่อยอ่ะ
<laughs> กินอวดเลยวันนี้
กินอวดกินอวด
นี่ยายเทียม
แล้วคนทางบ้านยังไง
เจ้าของสวน
คนทางบ้านไม่ได้กินเนี่ย
เจ้าของสวนใจดี
เดี๋ยวว่าไปคุยทางเฟซไงคุยไปกินแล้ว
ผมเดี๋ยวผมลง YouTube ให้
<laughs> อย่าลงเดี๋ยวเขาฟังซื่อไม่มีไอ้เก้า
ลงเดี๋ยวก็ มา
<laughs>
โค่นต้นไปหมด
เดี๋ยวก็บนว่าไม่ โฆษณาทำไมไม่มีของให้
อืม
ที่อยู่ มาหาดีๆอะ
เนอะโอ้ยสันเนี่ยสันทอยเนี่ย
กรถชนเมื่อวาน
ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องครับ
ทำไม
กินทุเรียนด้วยกันครับนี่ครับ 1 ปีมีครั้งเดียวครับ
ตายซะแล้ว
ตายซะแล้ว
โอ้ ตาวิ่งมาตูขาแล้วไปกินข้าว โอ้โห ชมว่าสวยหน่อยเดียว ไม่ตายซะแล้วว่า
ใครมาได้จับมันหมดอ่ะ
โอ้ ดูดิ
แมวเหรอ
แมว
ก็ไปบ้านนู่นแล้วก็มา พอหนีไปดูมา เขาก็มาดูว่าเล่นกันมันคุ้น ยังชม
ได้ทุเรียนกลับบ้านแล้ว
ตัดไปแล้วอะเนาะ เขาก็ไม่ตัด แกตัดไปแล้วไง
มีกี่ส่วนอยู่ตรงนี้ ไม่พอเหรอแค่นี้
ไม่ จะเขาฝากซื้อไง เพื่อน
อ๋อ ที่นี่ โอ้ เดี๋ยวพาไป
อันนี้ของฝาก ซื้อไปฝาก
แกเอาไปบ้าน แต่ตัวเองก็กินด้วย
นี่เลย บอกให้เรียบร้อย
อิ่มแล้วครับ พี่น้องครับ
แบบนี้กรอบดีอะ
อิ่มทุเรียนวันนี้ ผมมาซื้อจากสวน โลเท่าไหร่อะไร โลแล้ว
ซื้อในสวนโลละ 80
โลละ 60 60 ถึง 80 ครับ นี่ราคาพิเศษ เดี๋ยวอาแหว่งเปิ้นจะปา
ไปอีกส่วนหนึ่ง
ไปอีกส่วนหนึ่งเนาะ แกว่าอีกส่วนหนึ่งนี่จะเป็นแบบสวนจะได้ไหม
หมอนทองเนี่ย
สวนหมอนทอง แล้วมันจะ
โดยตรงเลย
สวนมันยังงามกว่าเนาะ
สวนเขาจัดดีกว่านี้
สวนเขาจัดดี เขาปลูกดีกว่านี้ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แหมสวนหนึ่งครับ
รถไม่ได้เข้าคาเฟ่ออก
<laughs> ไป เดี๋ยว ตอนนี้ผมออกจากสวนยายอย่างว่าอะไร ยายเรียบ ยาย
เลียม
ยายเลียม
ยายเทียม
เอ้ย ยายเทียมครับ เดี๋ยวจะไปต่อจากสวนที่สองเนาะ ไปแอ่วผ่อสวนเขาครับ นี่ ทางเข้าบ้านเปิ้น <laughs> ถนนลูกรัง ฮะ
อันนี้แบบสวนเต๊ะๆ เลยอะ
เนาะ แบบสวนผสมผสาน บ้านเราก็มีนะ
นั่นแหละ
ตั้งแต่โปรมาเขาก็ปลูกกันแล้ว
นั่นเราไปไถนะ
แล้วรสชาติมันจะ
ได้ความ
เก็บกระเป๋า วันนี้เราจะออกเดินทาง จิบเบียร์เบาๆขับรถไปไกลสุดขอบฟ้า ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน จะไปปีนเขา ชมดาวนอนห่มลมหนาว จะนอนมองฟ้า ถอดขาลงสู่ทะเลริมหาดทรายขาว
ให้กลับบ้านมานะเดี๋ยวมังคุดให้กิน
ไม่ต้องคิดอะไร ขอพักผ่อน
ชอบปะล่ะมังคุดอ่ะ
ช่วงนี้ชอบอยู่ครับ
ฮะ
อืม
ชอบป่ะ
ลา
ถ้าจะพาไปทำ ไม่ต้องไป